สมัยแรกแล้วก็สมัครเข้าประชาธิปัตย์แต่พรรคไม่รับฮะ เรื่องจริงๆคือพรรคไม่รับเนื่องจากมีคนสมัครเข้าพรรคห้าหกคน เขาก็เลยส่งตัวแทนพรรคไปสอบประวัติแต่ละคนที่จังหวัดตรัง ของผมนี่ก็รายงานว่าไม่มีใครรู้จัก โอกาสได้ไม่มี เพราะฉะนั้นพรรคเขาก็ไม่รับเขาก็เลือกคนที่มีโอกาสได้สองคน หนึ่งอดีตสส อายุมากแล้วแต่เคยเป็นผู้แทนราษฎรนี่แน่นอนถ้าเราเลือกเราก็ต้องเลือกคนนั้น สองครูอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นครูผมเอง เพราะว่านามสกุลท่านคนรู้จักมาก ผมก็เลยไม่ได้ แต่ว่าโดยบังเอิญนี่นั่นแหละ ครูที่ได้ลงสมัครเป็นครูผมท่านก็ขึ้นมาขอเงินพรรค พรรคก็บอกไม่มีเงินให้ ท่านก็บอกถ้าไม่มีเงินให้ท่านก็สละสิทธิ์เพราะว่าท่านไม่มีเงินพิมพ์โปสเตอร์ ก็เลยว่างอยู่หนึ่งที่พรรคก็เลยไปตามผมมา โดยบอกว่ามีผู้สละสิทธิ์ พรรคพิจารณาแล้วเห็นว่าคุณมีคุณสมบัติเหมาะกับเพื่อนความรู้ดีกว่าเพื่อนแต่ยังไงส่งไปก็รู้ว่าไม่ได้ พูดให้เราเสียกำลังใจอีก เพราะไปสอบแล้วไม่มีใครรู้จัก ผมก็เลยได้ลงสมัครด้วยความหวังว่า ไม่ได้ คงได้สักคนหนึ่งคืออดีตสส แต่ผมเชื่อว่าผมต้องได้ ผมก็กลับบ้าน แล้วก็ไปเดินหาเสียง แล้วก็ได้ ได้คนเดียวคือผม อดีตสสที่เป็นตัวเก่งก็ไม่ได้ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้ก็คือผมตั้งใจมาแต่แรก ผมตั้งใจแต่ต้นเมื่อผมตั้งใจผมก็เตรียมตัวหาความรู้เรื่องการบ้านการเมืองเรียนกฎหมายก็ได้เปรียบ แล้วก็ตั้งใจไว้แต่ต้นว่าวิธีการของเราคงไม่เหมือนคนอื่น ผมจะปราศัยอธิบายให้คนเข้าใจว่าผมมาสมัครผู้แทนเพื่ออะไร บทบาทของระบอบประชาธิปไตยนักการเมืองกับประชาธิปไตยเป็นอย่างไรประชาชนมีสิทธิเสรีภาพอย่างไรเขามีสิทธิเลือกรัฐบาลได้อย่างไรปัญหาของเขาแก้ไขอย่างไรผมก็เอาสิ่งนี้ที่ผมเตรียมตัวมาระหว่างเรียนหนังสือ ไปปราศัยกับเขา ก็ไม่ค่อยมีคนฟังหรอกครับเพราะว่าพูดปากเปล่า ที่ร้านขนมจีน คนฟังสักสิบกว่าคน แต่ว่าผลจากการปราศัยจากจุดเล็กๆก็พูดต่อๆกันไป จนในที่สุด คนฟังวันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งประมาณ สองหมื่น กว่าคน ซึ่งหม่อมราชวงศ์เสรีปราโมชพูดว่านอกจากกรุงเทพแล้วจังหวัดตรังคือจังหวัดที่คนมาฟังปราศัยมากที่สุด แต่ว่าเหตุที่ฟังมากที่สุดผมก็เชื่อว่าเพราะเรา เป็นตัว จุดเชื้อให้คนสนใจ ในที่สุดผมชนะเป็นที่หนึ่งในวันนั้นในรับเลือกตั้งและนับแต่นั้นเป็นต้นมา สี่สิบ ปีผมก็ชนะมาทุกสมัยไม่เคยได้ที่สองเลย ก็เป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด เพราะผมตัดสินใจ เล่นการเมืองตั้งแต่ผมเรียนมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรา ที่มาเข้าโครงการอบรมใครที่รักการเมือง ก็ต้องคิด รีบทำมาหากินนะครับทำอาชีพให้เป็นหลัก พร้อมกับติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วก็ศึกษา สิ่งที่เป็นองค์ประกอบของนักการเมืองไปตั้งแต่ต้น พอถึงวันหนึ่ง มันอาจจะไม่ไปลงในเขตที่คนไม่รู้จัก ใครมาหาผมเวลาเขาสมัครผมเป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมยกตัวอย่างสส สมุทรสงคราม เป็นพยาบาลคงมีรูปคุณรังสีมาเขาไปหาผมที่จังหวัดตรังผมเป็นหัวหน้าพรรคเขาบอกเขาขอลงที่สมุทรสงครามผมถามเขาว่าผมถามประวัติอะไรต่างๆก็นึกชอบในใจว่าเออเขาก็ผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่ง เป็นพยาบาลแต่ว่าตั้งใจ ตัวเอง ผมก็ถามว่าหนูมีเงินเท่าไหร่เขาบอกมีเงินหนึ่ง ไปเลยหนูผมบอกให้ไปสมัครเลย ที่จริงถ้าเขาไม่ถูกโกงแกก็ได้นะครับ ผมได้ตั้งแต่สมัยแรกแต่ว่าในที่สุดแกก็ได้สมัยที่สองแล้วก็ได้ตลอดมาจนบัดนี้ เป็นผู้แทนคนหนึ่งที่ ไม่เคยซื้อเสียง ต้องจ่ายเงินงานศพไม่เคยต้อง เลี้ยงชาวบ้าน ว่าใช้วิธีคือขยัน ชาวบ้านตลอดโดยไม่ต้องเสียเงิน ก็ได้รับเลือกตั้งทั้งที่จังหวัดนั้นเนี่ย เขาใช้เงิน เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าต้องมีเงินแล้วถึงจะเป็นผู้แทนได้ไม่จริงเสมอไป ในสภาผู้แทนราษฎรมีเงินที่ได้มาด้วยความสามารถส่วนตัว และก็บารมีของพรรคประกอบ ไม่น้อยมีหลายคนนะครับ แล้วก็แนวนั้นเป็นแนวที่ถ้าเรา ต้น ก็จะรับการยอมรับผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามสมัย เพื่อบอกชาวบ้านว่าผมไม่ให้เงินคุณกินเหล้าผมไม่เลี้ยงอะไรคุณ ถึงเวลาเลือกตั้งกาแฟแค่เดียวผมก็ไม่เลี้ยงบุหรี่มวนเดียวผมก็ไม่ให้คุณจะเลือกก็เลือกไม่ แน่นอน ช่วง หนึ่งสมัยสองสมัยแรกเราจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ว่า เหล้าขวดเดียวมันยังไม่ให้เลยบุหรี่มวนนึงก็ยังไม่ให้เลย แต่เมื่อ สักสองสามสมัย อยู่ตัวแล้ว วิธีที่เราปฏิบัติจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ เงินไม่สิ้นเปลืองขอมีค่าโปสเตอร์ มันลดก็พอแล้ว แล้วนักการเมืองที่ก็ไม่ซื้อเสียงเขาไม่ต้องมาโกง วันนี้วิกฤตเกิดขึ้นในการเมืองไทย มันไม่ใช่เป็นความผิดของรัฐธรรมนูญ ตัวรัฐธรรมนูญเป็นส่วนประกอบเล็กน้อย แต่ว่าสาเหตุสำคัญที่สุดก็คือธุรกิจการเมืองเข้ามา เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ประเทศไทยไม่เคยพบ ประเทศไทยพบประสบการณ์เมืองที่เกิดวิกฤตคืออะไรครับ ในอดีต คือทหารยึดอำนาจ รำคาญนิดหน่อยก็ยึดอำนาจรำคาญนิดหน่อยก็ยึดอำนาจ ประชาธิปไตยก็อยู่ในฐานะลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่สามารถก้าวไปได้ไกลนะทหาร ก็ยึดอำนาจ แต่วันหนึ่งทหารเปลี่ยนพฤติกรรม ทหารตื่นตัว ใจประชาธิปไตย ความคิดเรื่องยึดอำนาจหมดไปไม่ ว่ามันจะมีภัยใหม่ ในระบบประชาธิปไตยคือ ธุรกิจการเมือง ไม่มีใครนึกว่ามันจะเป็นไปได้ ผมเล่าให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศฟังหลายประเทศว่าอย่าเพิ่งมองประเทศไทย ว่าประชาธิปไตยประเทศไทยล้าหลัง วันหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านเรา อาจจะเจอแบบเรา นั้นจะคิดถึงไทยว่าเราผ่านประสบการณ์ก่อน คือธุรกิจการเมือง ธุรกิจการเมืองก็คือการซื้อทุกอย่าง ไม่ใช่ซื้อเสียงอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจ การซื้อเสียงนั้นก็เป็นสิ่งเลวร้ายอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อรัฐบาลที่มาจากระบบธุรกิจการเมืองเขาก็จะซื้อพรรคการเมืองเพื่อให้น้อยลง เพื่อไม่ให้เสียงพอที่จะเป็นฝ่ายค้าน ไม่ให้เสียงมากพอที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็ซื้อ องค์กรอิสระ ซื้อวุฒิสภาก่อน วุฒิสภาเป็นสภาที่แต่งตั้ง องค์กรอิสระ อนุมัติในการสรรหาว่าใครจะเป็นปปช ใครจะเป็นกกตใครจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ องค์การเหล่านี้องค์กรเหล่านี้มีบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาล ถ้ารัฐบาลไม่สุจริตองค์กรเหล่านี้ก็อาจจะเล่นงาน รัฐบาลได้เพราะฉะนั้น วิธีอยู่รอดโดยวิธีไม่ชอบคือให้องค์กรเหล่านั้นประกอบด้วยคนของตัวเอง ทำยังไงครับก็ต้อง ซื้อวุฒิสมาชิกวุฒิสมาชิกจะเป็นผู้เลือกว่าใครคือควรจะเป็นปปช นี่คือกระบวนการก็เตรียมคนเข้ามา เข้าสู่องค์กรสรรหาเพราะฉะนั้นวุฒิสมาชิกชุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จึงถูกซื้อไปประมาณ หกสิบกว่าคนใน สองร้อย คน แต่ หกสิบ กว่าคนที่ถูกซื้อไปนั้นสามารถเปลี่ยนโฉมหน้า การเมืองได้ในที่สุด ตุลาการรัฐธรรมนูญก็ดีปปชก็ดีกกตก็ดีก็กลายเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ใครจะเป็นประธานวุฒิสภา นายกเป็นผู้สั่ง นายกต้องการคนนี้เพราะคนนี้สั่งได้ก็เรียกบุคคลที่เป็นผู้นำที่สามารถคุมเสียงได้ไปพบคุณเป็นนักธุรกิจคุณต้องพึ่งรัฐบาล เพราะฉะนั้นคุณอย่าเลือกคนนั้นขอให้เลือกคนนี้เพราะคนนี้สั่งได้ ประธานวุฒิสภาจึงเป็น